ถัดจากจุดนี้มาอีกนิดนึงหันมาทางขวาครับก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง สวนหย่อมอีกโซนหนึ่งครับนี่ จะเน้นเป็น ต้นไม้ ครับโอ้โหต้นไม้นี่ น่าจะ เก่าพอสมควรนะนี่ เป็นท่อนซุงนะนี่เห็นรอยตะปูนะ เออ นี่ครับ ก็จะเป็นโคนของต้นมะม่วงนะครับ นี่มีปลูกต้นมะม่วงด้วย นี่ ใต้โคนก็จะมีรอย นี่เอาท่อน ท่อนเสาเก่าๆท่อนซุงเก่าๆมาใส่ นี่ครับจะเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่จะ ทำแล้วก็นี่บอนไซ นี่ โอ้ นะ แล้วก็มาในส่วนของหน้าบ้านนะครับอันนี้เป็น เป็นบ้านเป็นกระท่อมที่แกอาศัยอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้แกกำลังจะขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้นแล้วนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังข้างบนว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูสวนหย่อมก่อนวันนี้ เรามาโฟกัสตรงสวนหย่อมก่อน บ้านแกยังไม่เสร็จบ้านไม้ นี่ครับ ก็จะปลูกอะไรรอบบ้านเลยนะนี่โอ้ วิวทิวทัศน์ดีมากนี่ครับ <laughs> เอามาแขวนไว้ เออ แกบอกว่าแกต้องได้ปลูกต้นไม้อย่างน้อยหนึ่งต้นต่อวันนะครับจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่เลยก็ตามนะครับ อืม นี่ นี่เอากะลามะพร้าวมาทำโอ้ดีไซน์ มันเท่ดีนะนี่ <laughs> เอาต้นไม้แล้วก็เอาอันนี้มาใส่พอดีเลยนี่อันนี้มะพร้าวทั้งลูกเลยนี่ อืม เนี่ยครับ อ้าวดูกันเป็นแบบธรรมชาติหน่อยเนาะ อ่าครับ อันนี้ต้นอะไร คล้ายๆหนวดฤาษีนะแต่ไม่น่าใช่ อืมครับ นี่มาตรงนี้อีกที่หนึ่ง โอ้ ตรงนี้นี่เป็น เป็นหิน แกจัดสวนหินนั่นนี่ <laughs> เอาหินมาเรียงแล้วก็เอาหอยมาตั้งไว้เป็นที่ปลูกต้นไม้ครับ เปลือกหอยโข่งหอยขมหอยอะไรแล้วก็ อืมกระถางเล็กๆน้อยๆครับ นี่จัดอย่างสวยงามเลย ดูครับ <laughs> ตุ๊กตาเสืออะไรตาสิงโตมาใส่ ประกอบนะที่จริงตรงนี้เป็นน้ำตกด้วยนะแกทำเป็นน้ำตกด้วยนะนี่ น้ำมันจะไหลแต่เกิดแกเปิดน้ำนะ อืม